สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 16 มกราคม 2566 นะคะพี่น้องไม่ได้เจอกันนานนะคะพี่น้องคะ โทรศัพท์ใจพังนะคะ มีแต่เรื่องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาให้วันนี้นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 13 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 13 จะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 2 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 นะคะ รอบเช้าบนมา 9 1 3 ล่าง 40 เข้าคู่ 3 1 นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น 5 และ 4 บนมา 2 3 0 ล่าง 5 7 นะคะ มาเข้า 3 ของรอบเช้านะคะ แล้วก็เข้าคู่ 5 7 7 5 นะคะ มาต่อนะคะวันที่ 16 วันที่ 16 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 6 7 6 5 6 9 6 3 6 1 6 4 นะคะ 5 ค่ะพี่น้อง 5 7 5 6 5 9 5 1 5 3 5 4 5 0 นะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะ 7 นะคะ 7 5 7 2 7 3 7 0 7 7 7 8 ค่ะ 6 นะคะ 6 6 6 5 6 2 6 3 6 0 6 7 นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 6 5 7 6 ค่ะ 6 7 6 5 นะคะ 5 นะคะ 5 7 5 6 ใจชอบ 5 4 นะคะพี่น้อง 7 ด้านล่างนะคะ 7 5 7 8 6นะคะ 66 65 67นะคะพี่น้องค่ะ ชอบบ่คะพี่น้องมักบ่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันก็เหมือนกันนะคะ7กับ2นะคะ เลข7กับเลข2เบิ้ลประจำวันนั้น77และ22นะคะพี่น้องค่ะค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ